มา เผาปลาปลาเผา ตาปลาผม มันนี่ลงป่า โปรโมเตอร์ไงเอาโปรโมเตอร์ไงเอา
ลงอีกเลย บ่อยากเข้ากล้องเป็นผู้หายโพด
ปิกนิกครับมื้อนี้ มากินข้าวทง
บ่มีหยัง
ทั้งเที่ยว
นั่นว่าตัวมันสิได้นอน
สามรอบแล้ว
โกก็ว่านอนบ่หลับติเสียงดังพอติโกก็ว่า
มันอันต่ำ
แบบปลาเผาปลา ปลานิ่นโตไงวะ
ถ้าเฮาเลี้ยงซีพีได้ซ้ำนี่เอาขึ้นขายเท่าละ
โอ้ยซีพีคนมีตัวใหญ่ก็บ่อยากซื้อคน
มันใหญ่หลายกับ เอาราคา90ราคา100
เอาใดลงแม่ใด
แต่ไม่กิน
เปียก
โอ้ยไปแจ๊กกับกระเปียงมา บ่เปลี่ยนเลยเว้ยลุยคน
คุณ โอ้ใดพอดีเสียไล่ๆนี่ไปไล่เลี้ยงง้อผุนไว้
แค่ปลาอีเขียวอย่างบ่ซิม มันตัวใหญ่
แต่เจ้าเงินเบิดเลยเดี๋ยวอีน้อยๆมันแก่มัน
หลายห้องอยู่เด้
ปลาเผาปลาเผามื้อนี้
สู่หอยเผาบ่ได้ดอก
แม่เนี่ยดู
สุกี้หอยบ่ได้ติ
อันน่ะเอากี้ไว้
เขาอยู่ต้มกับตำ หาหมดแดงที่เนาะฮะนี่เนาะ เนี่ย
เดี๋ยวลง
ว้ายหอยตกดิน
ต้องนิ้วโปรโมเตอร์ ลง YouTube ไป ปิกนิกครบทีม มื้อนี้ ปลาครับ เอาปลาใหญ่ออก เดี๋ยวโชว์ไปเบิ่งป่าไปเบิ่งป่า ถ้าไปเบิ่งป่า
พี่ตะพอเกิดตัวสอนสู้ เก็บคิง
ปลานิลใหญ่ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่
เจ้าได้เอานั่นมา
ปลาซิว
ต้องนั่งได้เหยียบด้วยเนี่ยต้องนั่งอย่าแต่อย่าเหยียบด้วยเนี่ยไปนั่งกินข้าว
กินน้ำหมูหลายๆคนค่ะกิน
นี่แหละมากินข้าวทงหลายๆคนนี่สิแหละก็แซ่บใส่สาวใส่ไว้จะมันย่ำบักฮุงสับ
เอานั่นดินี่มาเราได้เหลือแต่สับไปสิได้ล่ะ
ใส่แล้วสับ
แนวขูดขูดขูด
แนวขูดกับมี สับออกก็ได้ ใช่ละมีดหัวมาหลายดวงเด็ก
มีน้อย
มีดสับแน่
มีแนวขูด
มีดอันนึงดี
ตัวที่เจ้าไปเนี่ย
มีด